มีความสุขกันทุกคน อากาศฝนฟ้าก็เริ่มโปรยลงมา ก็คงจะใกล้แล้วละเนาะ ความแห้งแล้งกันดารมีหลายที่บางทีบางจุดก็น้ำท่วมก็เริ่มมีแล้ว ปีนี้แล้งเยอะ แล้ง เกือบทั่วประเทศ น้ำฝนน้ำฟ้าน้ำเทวดากำลังจะเริ่มลงมา ต้นข้าวต้นกล้าก็คงจะ เริ่มงอกเงยบางทีก็ตายไปเลยก็มี ตกแล้วก็ชุ่มฉ่ำเย็นสบาย ต้นไม้ก็สดชื่นจิตใจของเทวดาก็สดชื่นดี เหล่ามนุษย์เหล่าเทวดา เทวดาที่มีกายเนื้อเทวดาที่ไม่มีกายเนื้อ ดูใจของเราเป็นเทวดาแล้วหรือยัง หรือว่ายังมีตั้งแต่ความทะเยอทะยานอยากความโลภความโกรธ เข้าครอบงำ แต่ส่วนลึกๆความหลงยังครอบงำอยู่ ทำไมถึงพูดอย่างนั้น เพราะว่าใจยังเกิดอยู่ความคิดยังปรุงแต่งใจอยู่ยังแยกรูปแยกนาม ตามคำสอนของพระพุทธองค์ไม่ได้ ยังตามทำความเข้าใจเราละกิเลสยังไม่ได้ ก็ยังหลงอยู่ เพียงแค่ความคิด ความเกิดของจิตวิญญาณในกายของเราอันนี้ก็ยังหลงอยู่ ถ้าไม่หลงไม่เกิด หลงมาเกิดอยู่ในภพมนุษย์ ยังเกิดต่อกายเนื้อยังมีลมหายใจก็ยังเกิดต่อยังปรุงแต่งต่อ ความคิดก็มาปรุงแต่งใจต่ออาจจะถูกอยู่ในระดับของสมมุติ แต่ในหลักธรรมแล้วความเกิดนั่นก็คือความหลงอย่างลุ่มลึก ไม่หลงไม่เกิด เขาเกิดมาอยู่ในกายมนุษย์แล้วก็มาสร้างขันธ์ห้ามาปิดกั้น แล้วก็มา มีสร้างกิเลสมาปิดบังตัวเองอีก <coughs> กิเลสหยาบกิเลสละเอียด ตั้งแต่ขันธ์ห้ากายเนื้อก็ปิดกั้นตัววิญญาณเอาไว้ไอ้ความคิดอารมณ์ต่างๆซึ่งเป็นนามธรรมก็ปิดกั้นตัววิญญาณเอาไว้ ตัววิญญาณยังเกิดต่ออีก หลายชั้นจริงๆเนาะ แต่ขอให้อยู่ในกองบุญเอาไว้มันสร้างตบะสร้างบารมีขัดเกลากิเลส อยากให้ใจสะอาดก็ต้องละกิเลส ถ้าไม่ละมันก็ไม่สะอาด เอาได้ทำบุญให้ทาน ก็ได้สร้างสะสมคุณงามความดีสร้างสะสมบารมี ท่านถึงบอกว่าศีลความปกติ ความปกติระดับไหนตั้งแต่ระดับวาจาก็ยังรักษายาก ระดับกายระดับวาจาแล้วก็ลึกลงไปใจปกตินั่นแหละคือศีลที่แท้จริงใจปกติใจไม่เกิด ถึงเกิดก็ให้เกิดอยู่ในกองกุศล อย่าให้เกิดอยู่ในกองอกุศลคือไม่ดีให้เกิดในสิ่งที่ดีๆ แต่ละวันก็พากันฝักใฝ่ <coughs> ฝักใฝ่ในการสร้างคุณงามความดี อย่าไปปล่อยโอกาสทิ้งเป็นเรื่องของเราทุกคนไม่ใช่เรื่องของคนโน้นไม่ใช่เรื่องของคนนี้ ไม่ใช่ว่าเรื่องของพระเป็นเรื่องของทุกคน คนเราเกิดมาแล้วจะไปอย่างไรอยู่อย่างไร ถึงจะมีความสุข มีความสุขอยู่ในระดับสมมุติมีความสุขอยู่ในระดับของวิมุตติ โลกธรรมก็ยังอาศัยกันอยู่ กายของเราก็ยังอาศัย โลกธรรมอาศัยปัจจัยสี่ หล่อเลี้ยงจนกว่าจะหมดลมหายใจ ตั้งแต่เกิด อาศัยคำข้าวอาศัยอาหารอาศัยปัจจัยสี่ ส่วนจิตใจก็อาศัยกายอยู่อีก ขนาดกายยังมีลมหายใจยังมีกำลังอยู่ใจยังไปต่ออีก ยังเกิดต่ออีก หลายชั้นจริงๆต้องอาศัยปัญญาของผู้รู้อาศัยปัญญาของพระพุทธองค์ ว่าท่านสอนเรื่องอะไร แล้วก็ปฏิบัติตามให้ปรากฏขึ้นที่ใจ ไม่ใช่จะไปแสวงหาที่โน่นแสวงหาที่นี่ แสวงหาที่กายของเรานี่แหละมีโอกาสมีเวลา ก็เจริญสติลงที่กายของเรา ความรู้ตัวที่ต่อเนื่องก็ยังไม่ต่อเนื่องจะไปรู้เท่าทันใจได้อย่างไรเขาเกิดมานานเขาหลงมานาน การทำบุญให้ทานมีกันเต็มเปี่ยม ที่วัดหลวงพ่อก็พาทำตลอด ทั้งกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์ <coughs> ทุกจุดสร้างให้เป็นอานิสงส์แห่งบุญของสมมุติ ขณะนี้เวลานี้ องค์พระมหาเจดีย์ลานพระมหาเจดีย์ก็ไปได้ 20-30% ก็ประมาณกลางเดือนก็คงจะได้หล่อเสาเข็มกันเสาเข็มใหญ่ ไม่นานก็คงจะเสร็จ ญาติโยมท่านใดปรารถนาอยากจะมาร่วมบุญสร้างเจดีย์ ก็มาได้ตลอดเวลา การเปิดการเวลาเปิดสถานที่เปิด ถ้าทำเสร็จแล้วก็มาร่วมอนุโมทนาสาธุด้วยกัน ให้เป็นแหล่งบุญใหญ่ของสมมุติ อยู่ไกลอยู่ไกลได้ยินข่าวทราบข่าวก็พากันมาช่วยกัน ก็คงจะได้ดำเนินไปเรื่อยๆจะได้ ปลูกต้นดอกไม้ควบคู่กันไปด้วย วันนี้เห็นว่าต้นไม้มาอย่างว่าจะมาวันที่ 25 ต้นกัลปพฤกษ์ ต้นซากุระเมืองไทย เอามาปลูกประมาณ 400 ต้น จะทำให้เป็นสวน ประวัติศาสตร์ของ เมืองขอนแก่น ต้นหางนกยูงอีก200 ต้น ต้น ชมพูพันทิพย์อีก200 ต้น จะให้เป็นสวนใหญ่กว่ามหาเจดีย์จะเสร็จนี่ภายใน5 ปีออกดอกเต็มไปหมด ให้เป็นสวนเป็นแหล่งบุญทางสวนมาลีวันก็ได้ชมสวน กัลปพฤกษ์แต่ละปีเดือน4เดือน5นี่ออกดอกเต็มสวนสวยงาม เดินเข้าไปข้างใน ไม่ว่าเวลาไหนนี่จะหอมกลุ่ม หอมต้นชมนาถ หอมต้นกาละเวกสายหยุดสารพัดไม้หอม เดินเข้าไปกลางวันกลางคืนนี่จะหอมพากันช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดให้ดี พระ ที่ไปอาศัยอยู่ในสวนมะลิวัน ก็จะได้ให้พวกท่านได้อยู่ได้อาศัยได้รื่นรมย์ อาศัยอานิสงส์แห่งบุญของคุณ แม่มะลิวันของคุณยายมะลิวันพร้อมลูกหลานท่านได้ อนุโมทนาสาธุถวายให้เป็นสมบัติของส่วนกลาง พวกเราก็ช่วยกันดูแล ต้นไม้เดี๋ยวนี้ก็ให้ความร่มรื่นร่มเย็น ในวันข้างหน้าเนี่ยแดดส่องไม่ถึงข้างล่างแล้ว นั่นแหละ อำนาจแห่งบุญของผู้มีบุญท่านก็ได้ทำฝากเอาไว้ให้กับโลกให้กับสมมุติพวกเราก็ได้ มา ให้ยังให้เกิดประโยชน์ต่ออย่าพากันไปทำความสกปรกใส่เห็นดูแลรักษาความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อย ก็จะมีให้ได้อยู่ได้อาศัยไม่ใช่ว่าจะทำขึ้นมาได้ง่ายๆ แต่ละจุดแต่ละชิ้นแต่ละอัน ตั้งแต่30 ปีก่อนถึงปัจจุบัน ค่อยสร้างสะสมมาเรื่อยๆจนสมบูรณ์ พวกเราก็มาสร้างสะสมทำความเข้าใจโต ไม่ใช่สุรุ่ยสุร่าย เอาแต่ความเกียจคร้านงอมืองอเท้า สมมุติภายนอกก็เกียจคร้านก็ยิ่งส่งผลถึงภายในก็ยิ่งห่างไกล ความบริสุทธิ์ของใจ เรามันขัดเกลาละกิเลสสร้างความขยันสร้างความรับผิดชอบละความเกียจคร้าน ยิ่งติดตามตัวเราไป ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนใจก็ จะสงบได้เร็วได้ไว เพียงแค่ระดับของสมมุติเราก็ทำให้ดี โลกธรรม โลกธรรมแปด ท่านถึงบอกให้รอบรู้ในดวงใจรอบรู้ในกองสังขารให้รอบรู้ในโลกธรรมการได้ยินได้ฟังได้อ่านทุกคนมีกันเต็มเปี่ยมในการขัดเกลากิเลสต้องทุกลมหายใจเข้าออก ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาจนไม่เหลืออะไรจนเหลือแต่สมมุติทำความเข้าใจกับสมมุติเคารพสมมุติ อย่างประโยชน์ของสมมุติให้เต็มเปี่ยม การพูดง่ายอยู่การลงมือต้องจัดการทุกเวลาถ้ากิเลสมันเกิด <coughs> ไม่ได้เลือกกาลเลือกเวลา ด้วยกันหลายคนหลายท่านอย่างนี้ก็ใกล้แล้วแหละใกล้จะเข้าพรรษาเลยอีก 4-5 วันวันที่ 30 มีโอกาสก็ขอเชิญพี่น้องเรามาร่วมบริจาคโลหิต ให้กับทางโรงพยาบาลเห็นว่าจะมีรถมารับบริจาคโลหิตที่ วัดเรานี่แหละที่ศาลา องค์ปฐมปางประสูติลานจอดรถ พี่น้องเรา ญาติมิตรของเราลูกหลานของเราลูกเด็กเล็กแดงอยากจะมาบริจาคโลหิตก็มา วันนั้นก็จะได้มีหน่วยบริการมาคลายเส้นมานวดให้ด้วยจากในมหาวิทยาลัย บริจาคเลือดแล้วก็จะได้นวดได้คลายเส้น ให้ทุกคนด้วย จะได้มีความสุขวันที่30ตรงกับวันเข้าพรรษาพอดี วันอาสาฬหะก็วันเข้าพรรษานั่นแหละ มีโอกาสได้มาร่วมกันอะไรที่จะเป็นบุญเป็นกุศลให้รีบทำรีบสร้าง เพียงแค่น้อยๆก็ค่อยสร้างสะสมไปเรื่อยๆจนเต็มเปี่ยม มีโอกาสก็ให้รีบการขัดเกลากิเลสก็ต้องละ กิเลสของเราจะไปเที่ยวให้คนอื่นเขาละให้ไม่ได้เด็ดขาด เราต้องเจริญสติเข้าไปสอนเราอบรมเรา ฝักใฝ่ถ้าอยู่คนเดียวถ้าเข้าใจวิธีการตั้งแต่ตื่นขึ้นมารู้ไม่ทันก็รู้จักหยุดรู้จักละ ใจของเรามีความแข็งกระด้างก็แก้ไขใจของเรามีความคิดเห็นผิดๆก็รีบแก้ไข ตามแนวทางของพระพุทธองค์ท่านให้เจริญสติคำว่าปัจจุบัน ให้ต่อเนื่องอบรมใจของเราให้รู้เห็นความเป็นจริงได้จนใจปล่อยวางได้ไม่ปล่อยวางวันนี้ก็พรุ่งนี้ ไม่ปล่อยวางได้ เดือนนี้เดือนหน้าปีหน้าเขาจะไปต่อเอาภพหน้าตั้งใจรับพรกัน ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ชัดเจนให้ต่อเนื่องนั่งตามสบายวางกายให้สบายไม่ต้องพนมมือ ฟังไปด้วยน้อมสำเนียกวิธีการแนวทางลักษณะของคำว่าความรู้สึกรับรู้ เวลาลมหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยหมายความว่าสติ ถ้าเรารู้ให้ต่อเนื่องเขาเรียกว่า สติสัมปชัญญะเราพยายามสร้างขึ้นมาเขาเรียกว่าสร้างผู้รู้มีความรู้สึกรับรู้แล้วก็รู้ให้ต่อเนื่อง เขาเรียกว่าสติรู้กายส่วนใจนั้นเขาเกิดเกิดดับดับเขาเป็นธาตุรู้แต่เขายังหลงอยู่ ยังหลงเกิดยังหลงในขันธ์ห้ายังหลงเป็นธาตุของกิเลสอยู่อีกเยอะแยะที่เราจะต้องไปแก้ไข แต่เวลานี้กำลังสติของเรามีไม่เพียงพอ การสร้างสติให้ต่อเนื่องก็ทั้งยากอยู่จะเอาปัญญาอะไรเราไปละกิเลสไปอบรมใจเพียงแค่สติเราก็ยังอ่อนแอปกเปียกอยู่ทั้งที่ใจนั้นมีบุญมีฐานบุญอยู่แล้วมีศรัทธามีความเชื่อมั่นฝักใฝ่แต่การฝักใฝ่การเกิดของเขาเขาปิดกั้นตัวเขาไว้หมด แต่ความรู้ตัวนี่เราต้องสร้างแล้วก็รู้จักเอาไปใช้เอาไปวิเคราะห์เอาไปสังเกตแต่ความรู้ตัวมันไม่ต่อเนื่อง มันก็เลยเอาไปใช้การใช้งานไม่ได้ ก็เลยรู้เท่าทันใจไม่ได้เลยเอาไปควบคุมใจอบรมใจไปแยกไปคายไปชี้เหตุชี้ผลให้ใจยอมรับความเป็นจริงไม่ได้ทั้งที่ทานบุญของใจนั้นมีกันเต็มเปี่ยม สร้างความรู้สึกรับรู้ให้ชัดเจนให้ต่อเนื่องให้เชื่อมโยงกันสักนิดหนึ่งก็ยังดีดีกว่าไม่ได้ทำ พากันไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปสร้างสรรค์ต่อทำความเข้าใจกันเอานะ